สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ทาง Bravo Trade Academy นะครับ มาพบกับมุมมองทองคำนะครับโค้ชเก๋วันนี้นะครับ ประจำวันอังคารที่ 26 นะครับ มีนาคมแล้วนะครับ เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมีนาคมแล้วแหละนะครับผม ก่อนที่เรานะครับจะไปวางแผนเทรดว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีจุดเข้าเทรดตรงไหนบ้างที่น่าสนใจนะครับ ที่จะรอทั้งตลาดช่วงบ่ายนะแล้วก็ตลาดอเมริกาด้วยนะครับผมขอพาพี่ๆทุกคนนะครับมาดูใน time frame ของ time frame day กันก่อนเลยดีกว่านะครับมาดูว่าแท่งเทียน day นะครับเมื่อวานเนี่ยปิดเป็นยังไงนะครับน่าสนใจมากเลยนะครับทุกคนเนี่ยแท่งเทียน day ของเมื่อวานนะครับขอขยายนิดนึงนะคือแท่งนี้นะฮะเราจะเห็นว่าปิดเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็มีแรงซื้อขึ้นไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ 2,000 จุดเลยประมาณ 1,700 จุดหรือ 17 pip นั่นเองนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับว่าราคาเนี่ยขึ้นไป test 2180 และย่อตัวลงมานะครับจริงๆเมื่อวานได้วางแผนไว้ว่าถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยสามารถปิดขึ้นไปและชนะ 2180 ได้นะครับเราจะมีท่าในการเข้าเทรดนะครับหรือ pattern ในการเข้าเทรด buy ต่อขึ้นไปได้เลยนะครับแต่ว่าน่าสนใจมากกว่านั้นนะครับปิดไม่ชนะ 2180 นะครับซึ่งวันนี้นะครับไม่เป็นไรวันนี้เราจะมาดูอีกวันว่ากราฟเนี่ยเขาจะปรับตัวขึ้นและขึ้นไปยืนเหนือ 2180 หรือไม่นะครับทำไมต้องราคาถึงต้องยืนเหนือ 2180 นะครับตอนนี้ในมุมมองของ Time Frame Day เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นขาขึ้นเนาะแล้วก็ทองคำเนี่ยเป็นขาขึ้นมาตลอดล่าสุดก็เป็น Swing Low เนี่ย Time Frame Day ราคาได้มา test นะครับ demand ของ Swing Low ที่ส่งไปทำ High ล่าสุดตรงนี้แหละนี่คือจุดที่น่าสนใจ ของการที่เราจะมองว่ามุมมองหน้า buy เนี่ยยังคงได้เปรียบนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะปรับขึ้นต่อในสัปดาห์นี้นะครับทุกคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่ time frame ที่เล็กลงนะครับว่าเราสามารถที่จะหา pattern ใดๆในการเข้าเทรดได้หรือไม่นะครับต่อไปนะครับขอพาไปดูที่ time frame 4 ชั่วโมงกันต่อเลยดีกว่านะครับน่าสนใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยจากเมื่อวานเนี่ยราคาอยู่แถวประมาณแท่งเทียนตรงนี้นะครับปิดอยู่แถวนี้ นะครับและเมื่อวานในตอนเช้าเนี่ย แอบลุ้นนะว่าจะให้ไปชนะ 2180 เลยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเขาปิดกลับลงมานะครับและเขานะครับได้ทำการยก low ยก high ขึ้นไปครับทุกคนใน time frame ของ 4 ชั่วโมงนี่ นะครับ นี่ทำการยก low ยก high ขึ้นไปนะครับจริงๆใน time frame ของ 1 ชั่วโมงเราก็จะเห็นชัดขึ้นนะและที่สำคัญตอนนี้นะครับเขาก็ยังมา test demand ในก้อนนี้นะครับคือ low ที่ส่งไปทำ high ล่าสุดในสวิงล่าสุดนะครับทุกคนในสวิงล่าสุดคือชุดนี้ นะฮะ ชุดนี้น่าสนใจนะครับมา test แล้วนะครับดูว่าชุดปัจจุบันสามารถที่จะปรับตัวยกขึ้นต่อได้หรือไม่นะครับมีโอกาสที่เขาจะปรับตัวยกขึ้นต่อเป็นภาพนี้นะครับทุกคน นี่ ถ้าเกิดว่าเขา test demand ชุดนี้แล้วปรับตัวขึ้นต่อนะครับ มีโอกาสเป็นภาพนี้นะ แล้วเราสามารถที่จะหานะครับ demand นะครับ support ในการเข้าเทรด buy ขึ้นต่อแบบนี้ได้ นี่คือมุมมองแรกนะครับของ 4 ชั่วโมง แต่ทีนี้ใน 4 ชั่วโมงอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ อาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนในเรื่องของกรอบโซนที่มันชัดเจนเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปที่ 1 ชั่วโมงนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ เราสามารถเทรดหน้า buy เนี่ยไปเรื่อยๆได้นะครับ จนกว่านะครับ เราจะมี low ตรงนี้นะครับที่รับไว้อยู่ นี่คือจุดกรอบ demand ที่สามารถเทรด buy ได้อยู่นะ ถ้าราคาปรับตัวลงมานะครับทุกคน ครับ จะมีชุดนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นชุดนี้ของ 1 ชั่วโมงเดี๋ยวเราต่อไปขอพาพี่ๆทุกคนไปดูที่ 1 ชั่วโมงกันต่อนะครับ โอ้1ชั่วโมงนะ จากกราฟปัจจุบันเลยเนี่ยราคาได้ test demand ชุดนี้นะครับทุกคน ที่กำลังปรับตัวขึ้นไปขออนุญาตตีเป็นก้อนประมาณนี้นะ demand ชุดนี้นะครับที่ปรับตัวขึ้นไปนะครับ แล้วก็เป็น ขาขึ้นเนี่ย สวิงเดียวกับ 4 ชั่วโมงเลยนะครับ แต่มีในส่วนของ demand เนี่ยที่เห็นได้ชัดมากขึ้นนะฮะมากขึ้นนะครับสำหรับ ใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ จะมี demand ชุดนี้นะครับที่น่าสนใจอีกชุดหนึ่งถ้าราคาปรับตัวลงมานะครับ นี่เรามองนะว่าสำหรับพี่ๆที่เป็นนักเทรดพฤติกรรมทองนะครับ ถ้าเกิดมีพฤติกรรมของทองคำชุดนี้ตรงนี้สามารถที่จะ buy ขึ้นไปต่อได้นะ buy ขึ้นไปต่อได้นะ แต่ว่าถ้าราคาปรับขึ้นไปเลยล่ะนะครับ น่าสนใจมากๆที่ตรงนะครับ ตรงนี้ ถ้าราคาปรับยก low ขึ้นไปนะครับ และถ้าราคาปรับขึ้นไปเลยล่ะครับ ไม่ได้ลงมา test demand ชุดข้างล่างแล้วนะครับ ไม่ได้ลงมา test ชุดนี้หรือชุดข้างล่างแล้วนะครับ นี่ปรับตัวขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็มี pattern ของ QM นะครับ ให้เรา follow buy ขึ้นไปต่อได้นะครับ แต่จุดที่น่าสนใจก่อนนะครับ จุดต่อไปนะครับที่ ราคาเขามีโอกาสไป test นะครับ จะมี supply ก้อนนี้นะครับ รวมถึงนี่ ราคาของทองคำนะครับ ก็คือ จุดที่ test กันเมื่อวานแหละนะครับ 2180 ว่าทองคำเนี่ยสามารถยืนได้ไหม นะฮะ ถ้าวันนี้ปรับตัวขึ้นต่อนะครับ แล้วก็สามารถที่จะยื่น 2180 นะครับ รวมถึงชนะ supply ก้อนนี้ได้นะครับ เราจะมองว่าราคามีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้เรื่อยๆเลยนะครับ ตอนนี้มีโอกาสพักตัวนะ แต่พักตัวเป็น ยก low ยก high ขึ้นไปแบบนี้นะครับ ก็มุมมองหน้าเทรด buy ยังคงได้เปรียบมากๆนะครับ มากๆนะครับ แต่ถ้าราคาตอนนี้นะครับหลุดลงมาเลยล่ะนะฮะ ไม่ปรับตัวขึ้นต่อแล้วนะครับ ไม่สามารถผ่านต้าน 2180 ได้นะครับ จุดที่น่าสนใจใน demand ถัดไปนะครับ จะมี demand ชุดก้อนชุดนี้นะ นี่ราคาได้ถูก test ไปแล้ว 1 รอบนะครับ ในก้อน demand ชุดนี้นะครับ คือ test ตรงนี้นะฮะ และก็จะมี demand ก้อนนี้นะครับ ตรงนี้เป็นของ 1 ชั่วโมงนะครับทุกคน ชุดนี้อีกชุดหนึ่ง นะครับ และนะครับจุดสังเกตถ้าราคาปรับตัวลงมานะครับ ก็จะมีนะครับในส่วนของพฤติกรรมทองลงมาเนี่ยให้เราได้พิจารณา buy ขึ้นไปต่อเช่นเดียวกันนะครับ มีโอกาสครับวันนี้ที่ราคาจะวิ่งอยู่ในกรอบนะครับ ประมาณ 2-3,000 จุดนะครับ กรอบ 2-3,000 จุดประมาณนี้นะครับ ยังมีโอกาสที่จะวิ่งอยู่ในกรอบ เพราะว่าอะไร เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงต้นสัปดาห์ด้วยครับ เป็นวันที่ 2 ของสัปดาห์นะครับ มีโอกาสที่ราคาเนี่ยเกิดการพักตัวนะครับ จากการที่เขาอะขึ้นไปทำ high มากๆด้วยนะครับ แต่ไม่ว่าจะ มาด้วย pattern ในการเข้าเทรดหรือ checklist confirm อะไรในการเข้าเทรดของพวกเรานะครับ ก็สามารถพิจารณาเข้าเทรดได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ขออนุญาตตี demand ไว้เนาะว่าราคามาเทรด demand ชุดนี้นะครับ ถ้าราคาใช้ demand ของชุดนี้แล้วปรับตัวขึ้นไปนะครับ ก็จะมีใน pattern ของ QM buy นะครับ ปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับ แต่หากราคาปรับตัวลงมานะครับ หรือจะมีในพฤติกรรมทองนะครับ ก็สามารถพิจารณาเทรด buy ได้ ชุดนี้นะครับ หรือจะว่าจะเป็นในชุดใหญ่ นะครับ ก็สามารถพิจารณาเทรด buy ขึ้นไปต่อได้เช่นเดียวกันนะครับ แบบนี้วันนี้ประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าวันนี้นะครับ ราคามีแรงซื้อขึ้นไปนะครับ แล้วปรับตัวเนี่ย ชนะ supply ชุดนี้ได้นะครับบวกกับมีแรงซื้อขึ้นไปพร้อมสร้าง demand zone ชุดใหม่ให้เรานะครับ ตรงนี้ก็สามารถพิจารณาเทรด buy ขึ้นไปต่อได้เรื่อยๆเลยนะครับพอมีโอกาสทำ high ได้เรื่อยๆนะ เพราะว่าเทรนขาขึ้นนะเขาก็ยังไม่จบนะครับ จนกว่าเขาจะหลุดนี้ลงมานะครับ หลุด 2 1 4 5 นะครับ ลงมาเนี่ยเราค่อยมองหน้าเทรด อัปเดตหน้าเทรดใหม่นะครับผมนะครับ ตอนนี้หน้าเทรด buy ยังคงได้เปรียบเรื่อยๆนะครับ และแผนเทรดวันนี้มีประมาณนี้ครับ ทุกคนฝากไว้กับมุมมองทองคำนะครับ ในตลาดบ่ายนะครับ ก็ประมาณบ่าย2บ่าย3นะครับ แล้วก็ทองคำก็จะเริ่มมี volume นะครับในการเข้าซื้อขายเนี่ยมากด้วยในตลาดอเมริกาในช่วงตอนประมาณ2ทุ่มครึ่งนะครับ pattern ที่ฝากไว้วันนี้คือจุดเข้าเทรดที่ฝากไว้วันนี้นะครับ มีโอกาสเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ช่วงบ่ายเลย ตลอดไปจนถึงช่วงเย็นนะครับ ก็ลองให้พี่ๆพิจารณาในการเข้าเทรดกันดูนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับรักและสนุกในการเทรดนะครับ วันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้ว สวัสดีครับ